สวัสดีครับ ผมเจมส์จิรพัฒน์จากช่อง Factory Choice และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน ASEAN Sustainable Energy Week 2024 งานจัดแสดงเทคโนโลยีพลังงานทดแทนที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยครับสำหรับใครที่สงสัยว่าปีนี้ ASEAN Sustainable Energy Week เขามีอะไรมาโชว์บ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ สำหรับงาน ASEAN Sustainable Energy Week ในปีนี้ก็มีผู้แสดงสินค้ามากกว่า 1,400 ราย ซึ่งมีบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมพลังงานเข้ามาร่วมกันนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดล้ำสมัยด้านพลังงานทดแทนและการจัดการพลังงานเข้ามาโชว์แบบจัดเต็มในพื้นที่ที่ใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้ว ซึ่งภายในงานเราก็จะได้พบกับโซลูชันด้านพลังงานหมุนเวียนอย่างแผงโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีพลังงานลม ระบบการจัดการพลังงาน และยังคาดว่าจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยจากบริษัทชั้นนำมากมายภายในงาน โดยงาน ASEAN Sustainable Energy Week 2024 ยังมาพร้อมกับโซนพิเศษสำหรับเทคโนโลยีที่กำลังมาแรง เช่น รถยนต์ไฟฟ้า ระบบพลังงานหมุนเวียน การจัดการพลังงานในอาคาร และพลังงานชีวมวล แถมในปีนี้ยังมีหัวข้อสัมมนาโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน และผู้นำจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก และยังมีพาวิเลียนนานาชาติที่รวมเอานวัตกรรมจากต่างประเทศมาโชว์ไว้อีกมากมาย ทั้งเยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลี จีน สวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ และไต้หวัน สำหรับหนึ่งในบูธที่น่าสนใจของงานในปีนี้เนี่ยก็มีบูธของบริษัทระดับโลกอย่าง ABB เนี่ยแหละครับที่มีการนำเอาตู้ Terra EV Fast Charger เข้ามาตั้งโชว์ให้ดูกันภายในงานเลย ซึ่งเจ้า Terra EV Fast Charger เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตู้ชาร์จ EV ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าสามารถชาร์จแบตจนเต็มได้ภายในเวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น แถมยังมีหัวชาร์จให้เลือกทั้งแบบ CCS และ CHAdeMO ชาร์จได้พร้อมกันสูงสุด 2 คันเลย สำหรับในส่วนของโซนพิเศษในปีนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ในพื้นที่ Carbon Free Valley ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานและก็สมาคมด้านพลังงานสะอาด และก็เทคโนโลยีสีเขียว ซึ่งในพื้นที่นี้เนี่ยก็จะมีขึ้นเพื่อช่วยในการส่งเสริม แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการสร้างความยั่งยืน ผ่านการลดการปล่อยมลพิษสุทธิให้เป็นศูนย์ หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นการผลักดันเป้าหมาย Net Zero นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงาน ASEAN Sustainable Energy Week ในปีนี้ น่าจะช่วยตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่กำลังมาแรงกันได้แน่ๆใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าใครที่ดูวิดีโอนี้แล้ว สนใจอยากจะไปเดินงานดีๆแบบนี้ด้วยตัวเองเนี่ย ASEAN Sustainable Energy Week ก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3-5 กรกฎาคม ตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่เองครับ บอกเลยครับว่าใครที่กำลังสนใจเทรนด์พลังงานสะอาดอยู่ต้องมาให้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ผมขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube Channel Factory Choice ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงานกิจกรรมดีๆ แบบนี้ และวันนี้ผมเจมส์เจตพัฒน์คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ